อ๋อได้แล้ว
เริ่มแล้วพี่
ได้แล้วได้แล้วพี่
เปิดอะไร
เปิด เอ พี เอส ไง
เปิดเลยต่อมาอ๋อโปรแกรมเสริมน่ะเรียบร้อย
เปิดหน้าต่างเปิดหน้าต่าง
เอพี เอส
Windows
ห้องไหม
F สาม
ฉันใส่กระสุนอะไรมาวะเนี่ย แป๊บนึงนะ
อ้าวเปิดหน้าต่างโปรแกรม
อ๋อโอเค เม็ดแรกต้องยิงคนเท่านั้นเฮ้ยมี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 บอทนี่หว่า
ตามสบายเลย
อันนั้นบอดอันนั้นบอด
เหมือนมันจะยิงเหมือนมันตะเลงไปทางนู้นได้นะน่าจะมีคนวิ่งไปนู่นหรือเปล่ามันก็เลยถอยมานี่บอท ปกติตรงนี้จะไม่เห็นบอทนะ เออน่าเห็นไหม
วิ่งลงแล้ววิ่งลงแล้ว
น่าจะมีคนวิ่งไปนู่นแหละบ้านคนรวย แล้วมันก็เลยเห็น บอท alert แล้วมันก็เลยขึ้นมาตรงนี้ตรงที่เรา mark นั่นไงเสียงปืน น่าจะถึงประมาณอุโมงค์แล้ว
ไปมากอะเรา เราเล่น
ไม่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาโจบเฮ้ยเฮ้ย
ตรงไหนข้างบนเหรอ
ฝั่งนู้นน่ะไม่เออด้านล่างโดนยิงจากด้านขวาไม่รู้เหมือนกัน
เฮ้ยมีเสียงมีเสียงมีเสียง
สองนี้สองนี้
เป็นไรอะไรนะ
โอเค ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ตัวหนึ่ง
เลิฟเลิฟเลิฟ
สวย
ข้าง
ตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งอยู่เนอะ ตาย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 
คนบอดเหรอ
ไม่ใช่
ไม่น่าใช่ไม่น่าใช่พี่
แล้วมันยืนโง่ๆกันอ่ะ
มันจะชาร์จผมหรือเปล่า ตอนเพื่อนมันยิงอ่ะ
ตายแล้ว
แล้วผมวิ่งหนีก่อนไอ้ตรงนั้นล่ะตายยัง
ตายแล้วตายแล้ว
อ่ะตรงนี้ตายตรงนี้ตาย
มันยิงเข้าหัวผมไม่ใช่คนบอทหรอก
กี่ตัว
อืม เห็นสามตัว
ตีสามเหรอ
ยิงไปสอง พี่พี่ภูมิยิงไปหนึ่ง
มันมาจากไหนวะ แต่จากไอ้
ตัวนี้ไม่มีกระเป๋ามันคนบอดหรือเปล่า
ป่าไฟไหม้หรือเปล่า มันใช้กระสุนแล้วทำไมมันยิงพี่ไม่เข้าวะ <laughs> ลด ไปสี่หน่วยเองสามหน่วย เฮ้ยมันทับที่
กูใช้เน็ตอะไรปิงยังวะ
แย่ว่ะ แย่มาก
เอาไหมเนี่ยกระสุนกระสุนขาวสองสแต็กเมื่อกี้
โอ้แต่ถ้าผมเปิดเองนะอาจจะได้ทองหรือไม่ก็แดง
เดี๋ยวไปปิดให้เลยเดี๋ยวปิดให้
<laughs>
เหี้ยแล้วนะ <laughs> ปิดไว้ให้ด้วย
ฟาร์มทับที่กันอ่ะโอ้แย่มากแย่แย่แย่
ทะเลาะอะไรกันวะเนี่ย <laughs> พี่สองคนก็โตแล้วนะโว้ย
บันได
ไม่ทะเลาะกัน
โอ้ออกไม่ได้รอบนี้เสียใจด้วยและรู้สึกว่าวันนี้ฉันจะเป็นกระสอบทรายงั้นเหรอโดนคนแรกเลยเพลงดาบล่องนภา
ฉีกพวกไอ้เหี้ย
นี่ไง
โอ้
ก็ไม่แปลกหรอกที่ทำไมเกาะรถน้อยฉีกพวก
สนามซ่อม
ใกล้ๆหน่อยก็ดี
โอ้โห
ไป ได้ใกล้
กระสุนเบ้ซ้ายนิดหน่อยมีขวาไปนิดนึง
นี่ซ้ายเหรอวะผมว่าขวาล้วนนะ เอ็ม โฟร์
<laughs> เออทั้งซ้ายทั้งขวาเลยถ้ากดรัว
ยิงไกลไม่ได้ ระยะมันไม่ได้เอื้อ
ต้องขอเอา
ห้องก็ไม่ตายเบา เรดดอทไปนั่นแหละ เจอคนก็วิ่งยัด ไม่ก็เล่นสโมกแบบผมอะกระทัดรัดอะเอฟ็อกสามสิบห้า
โอเคเล็งตัวแล้วกัน เล็งตัว แล้วให้มัน ไปโดนหัว แหลมแมว เฮ้ย
เออนี่นี่ไง
เฮ้ยข้างหน้าข้างหน้าไม่ใช่ผม
เหมือนมีนะ
มีไม่ใช่เหมือน
แถวนู้นน่ะ ยังไม่เห็นตัวมันลั่นบอทไอตัวที่เดินถนนแน่เลย
ในห้องคนก็
ใช่บอทตาย
ตรงไหน
ทางถนน
มาตรงไหนตายพี่มาให้ผมนะ
เห็นแล้วเห็นแล้วแล้วสองตัวสองตัว
ตรงไหน
ไม่ต้องไหม
ด้านล่างด้านล่างด้านล่าง
มาติด
ไม่เห็นเลยตรงมาร์ค
ลั่นไป ซัดไปเลย
คนบอด คนบอดเอาปล่อยตัวนี้ให้
เออ ใช่ใช่ใช่
อืม
ไม่ขึ้นแสดงว่า quest เดี่ยวพี่
ใช่ quest เดียว หรือไม่ก็รอดัก
มีเสียงตรงนี้
รอดักอุโมงค์ก็ได้นะ
คน เซตห้าเซตห้าไอ้เหี้ย
ถอยถอยถอย
ถอยไม่ได้พี่เซตห้ารถถัง
มองไม่เจอเลย
ฝักกูฝักทองด้วย ได้ยินเสียงแล้วแต่ยิงไม่ได้ไอ้เหี้ย
ไม่เห็น
โอ้ไกลยังอะ
ร้อยเมตร
อย่าไปใกล้กว่านั้นก็ได้มั้งมันยิงผมจากตรง
เห็นละเห็นละเห็นละ
safe ฟรีเลยนะ
เห็นละ
เอา เฟซดีเหรอทำไม mark mark ที่หนึ่งอ่ะ
มาร์กนี่แหละเห็นเลยเมื่อกี้มันเดินลงไป
โอเค เมื่อกี้เห็นเห็น mark
เหมือนวิ่งมานี่นะ
สองตัวว่ะ สตันสองลูกไม่ใช่คนเดียวแน่นอน
ถอยก่อน
อย่าถอยไกลอย่าถอยไกลคุณเวอร์ไป
โอ้โห ตัวนึงอยู่โน่นตัวนึงอยู่โน่น ตัวนึงวิ่งมานี่แล้ว
ไอ้สัตว์
ปืนอะไรวะ
หลายตัวพี่มันเห็นพี่แล้ว
ใช่ไม่เห็นแล้วโอ้ยสัตว์เอ้ย ลงนะตอนนี้
มันระเบิดป่าไล่หาพี่อะ
ยังไง
อืมแยกลงมา
คุณบอดเนี่ย
คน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 
ได้เปรียบอยู่อยู่ที่สูงอะ
คนละตี้มันนี่เป็นบอทคนพี่
คน
ประหยัดกระสุนก็ได้ คนละตี้กัน จะขึ้นบท
ตีไหม
ดูแล้วแต่เลยพี่ ไม่ต้องห่วงรอบนี้
เฮ้ย มีมีมี
ไม่ใหญ่
ตรงไหน
ได้ไหม ได้ไหม
หืม โห
ได้ไหม
โอเค
โอเคนะตายนะ
เห็นตัวเดียวนะไม่ชัวร์เหมือนกัน
ไม่
ขอ reload แป๊บ
ผมไปเซลล์เดี๋ยวช่วย
เซิร์ฟออสได้ไง
มีไหมน่าจะ
แต่ว่าตรงนี้เราใกล้ hot zone ใช่ไหม
ใช่มันจะมีจุดเกิดอยู่ตรงนี้นะ มีปะมีอีกคนปะ ไม่ชัวร์ว่าโดนหัวหรือว่าอะไรเมื่อกี้
ดูจากสภาพเสียงปืนแล้วน่าจะโดนทุกส่วนว่ะ
อย่างเงี้ยก็ต้องตอบ
ฮะฮะฮะ
ตอบช้าก็
ได้ยินว่าเมียก็ต้องตอก
ได้ยินเหมือนกัน <laughs> นึกว่าเป็นอยู่คนเดียว
<laughs> งานก็ต้องเคลียร์เมียก็ต้องตอกก็แบบฮะ
พี่ก็เลยฮ่าฮ่าไง
<laughs> ความสามารถเยอะจังวะ
เดี๋ยว เดี๋ยวหูนี่แบบ
<laughs> งานก็ต้องเคลียร์เมียก็ต้องตอก <laughs>
พี่ก็เลยฮะไง
เออฮะเลยอะ <laughs>
<laughs> พี่เอาบัตรกำนันมาด้วยไงสองใบ
บัตรอะไรวะบัตรกำนัล
ไหนกุญแจฟรีไง
กำลังจะไป
มาเข้าเข้า
เข้าแล้วจ้า
ข้างล่างไม่มีกุญแจโอ้โห
ก็ไปข้างบนแทนได้พี่ฮอตขายข้างล่าง
งั้นก็ขอเซตไปสองเซฟ
แย่ว่ะ กะไม่เสียอะไรเลยนี่หว่า
เอา
ไม่ได้เลยเลย ห้าพัน
มีแต่กุญแจห้องนั้นแหละ
ไปไปกันเถอะ
ออกฝั่งเดิมไหม
ได้หมด มันอาจจะดักเราก็ได้นะ เฮ้ย มันยิงบอทว่ะ
ผมว่าน่าจะ เอส เจ แล้วมันใหญ่มากเลยมันยาวมาก
ล่วงล่วงล่วงเนี่ย
นี่บอท
พอใส่ red dot มาก็เจอแบบนี้ <laughs> อะไรวะเนี่ย
หาไม่เจออยู่ข้างหน้าเนี่ยอยู่ป่าข้างหน้าเนี่ย
สไนเยอะมากสไนทุกตัวเลย
เฮ้ย
อุ๊ยนี่ไงยิงผมอยู่
ใครโดดเมื่อกี้
มันมันมันยิงผมอยู่
ได้ยินเสียงแถวนี้อ่ะ
เดี๋ยวข้างหน้าไปนี่เลยเดี๋ยวเดินให้
อาจจะอยู่ข้างบนนะระวังด้วย
เสียงใกล้ๆเสียงใกล้ๆ
ใช่
ข้างหน้าแล้วเนี่ย ข้างหน้าเลย ข้างหน้าเลยข้างหน้าเลย
สวย
มันอ้อมทางไหนบ้างวะเนี่ย พี่เก็บไปกี่ตัวกันแล้ว
สองตัว อยู่ที่ในป่าในป่า แถวนี้
ไม่ใช่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้แถวนี้ ใกล้ๆผมเลยเสียงอ่ะในป่าเหรอ
อย่าเพิ่ง
ในป่าในป่า
รอแป๊บ
ในในในห้องนี้ในห้องนี้ มันปีนหน้าต่าง มันวิ่งหนีอยู่เนี่ย ข้างหน้าผมเนี่ย
ใช่เหรอ
ข้างในเหรอพี่
ข้างใน
ข้างในก็ได้ยินนะ
กำลังไป
เสียงปืนด้านในก็ได้ยิน
บอท
อ๋อข้างในมีแต่บอท
โอเค แสดงว่าอยู่ด้านนอก ใช่ เสียงปืนแถวนั้นแหละ เนื้อส่องให้หน่อยดิ เฮ้ย เฮ้ย โอ้ ซ้าย ยุทธภัณฑ์ มีอีกตัว
โดนตีอื่นล่อแล้ว
นั่นไง
นี้
ปืนหรือขี้เนี่ยไอ้เหี้ย
อะไรเนี่ย อีกตัวสไนสองสี่ใช่ไหม
มันน่าจะเล็ง
มันเซตห้ามันก่อห้าพี่
มันน่าจะเล็งไอ้ตรงยุทธภัณฑ์แน่เลย
เนื้อยิงตัวไหนอะ
ตรงผมมาร์กอะ
คนละตี้ มันน่าจะเล็งไอ้บนยุทธภัณฑ์ มันก็เลยหันหลังให้เนิร์ดอะ
ล้มล้มล้ม
แผลข้างบนเลยเหรอ
ตาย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 ข้างบนข้างบนตายแล้ว โดนหัว ข้างบนตายเลยนะ
ยังมีอีกตัวที่พี่ฮอตยิงยังนก
ตัว
สีจะผมสี
Hey man, listen up closely.
ปันปัน cover ปัน
I know lately you're real lonely, but you know on your phone there's a whole world full of girls you could be looking at,
กำลังไปกำลังไป
ไม่ทันแล้ว
homie. It's true, between me and you, it's only five bucks and watch what they do. Let's get high, lose track of time. Come on, man, you know I'm a damn good time.
หลังไหนวะ
Yo, if they're gonna post it, no clothing, oh my god, so exposing everything.
นี่ไงนี่ไงดูแบบ
Might as well see everything, every inch, never leave a growing need. Wait, maybe you should D M, be friends, pretend, the boyfriend, the deep end,
ตรงไหน mark mark ให้ เลย
อยู่อยู่น้องมาไม่ได้
ตาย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 
หน้าพี่หน้าพี่ไปทางนี้
ใช่ เดี๋ยวโยนระเบิดไป
นี่ นี่พี่นี่นี่
มันหลายตัวมันหลายตัว
โอ้ย
เฮ้ยระเบิดอะไรเนี่ยใส่ผมเนี่ย
โมโลทอฟ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ พี่เพิ่งโยน
มาจากไหน โมโลทอฟจากไหน
ก็พี่โยนใส่กีนเนี่ย
ยิงไหนอะ
ล่วงหนึ่ง
มึงได้โยนโมโลทอฟปะ
ไม่ไม่โยนแฟด
อ้าวเหรอ
อ้าว แล้วโมโลทอฟมัน
ถ้างั้น มันเพราะมัน
ตั้งแต่มันโดนมาจากทางไหนวะพี่ไม่เห็นวะ
ยังได้ยิน
ข้างใน
แล้วทำขอ reload แป๊บนะ
ข้างในเนี่ยระวัง
ในกระต๊อบนี่เคลียร์หรือยัง
นั่นไง
ตาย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 คนเดียว
โอเค
แค่ตัวเอง
เฮ้ย
เฮ้ยอุ้ย
เฮ้ย
แถวนี้แถวนี้
โมซินโมซินโมซิน
ตรงตรงสุสานก็มี ไม่กล้าขยับแรงตรง
ตรง mark เห็นไหม
ข้างสุสานมี
ไม่เห็น
เนินเนินเนินไปทางนู้นเดี๋ยวพี่ไปทางนี้
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว โดนไปเม็ดหนึ่ง ตาย
สุสานมี
ตายตายตายข้างสุสาน
ไอโมซินที่ยิงเราตายแล้วใช่ไหม
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
สุสานอยู่
ข้างนี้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 อีกตัวนึง
ด้านล่างเหรอ
ข้างล่างข้างล่าง
โอเค กำลังไป สวย
สวยสวยสวย
ตาย
อยู่บันไดบันไดอยู่บันไดอยู่บันไดทางลง ไม่มีชุดอะไรเลยอ่ะ
ตรงนี้ตรงนี้
แป๊บแป๊บเจ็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 บ
อยู่ข้างใน ยิงช่วยไม่ได้อ่ะ
ปืนอะไรวะ เกาะแตก
เฮ้ย เฮ้ย ข้างนอกข้างนอกด้วย
อ๋อแล้วนะ กำลังไปกำลังไปกำลังไป
ได้ไหม เนิร์ดเนิร์ดเนิร์ดซ้ายซ้ายโอ้โห ตรงนี้ด้วยนะ
ผมต้องการคนเข้ามาเสริม
ได้ไหม
ข้างนอกข้างนอกเจ็บพี่เข้าหัวไปเม็ดนึงละ นอกหน้าต่าง
ไหนอ่ะ ข้างบนหรือข้างล่าง
มัน มันมีนอกหน้าต่างด้วย
ข้างข้างนอกข้างนอก
ค่ะ
ข้างนอก
ต้องเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ผมยิงติดคือ
ไปชุบก็ไปชุบเดี๋ยวดูให้เดี๋ยวดูให้
เออไปเลยไปเล่นเลยเล่นเลยไม่ต้องชุบผม
เอาชุบตัวเองเหรออ๋อเราไม่บอกวะ
อ่านะ
ไอห้องด้านซ้ายตายแล้วใช่ไหมน็อตที่มึงยิงทีแรก
ดึง ตายแล้วตายแล้วตายแล้วเหลือแต่ข้างนอกเหลือแต่ข้างนอกเหลือแต่ข้างนอก
โอเค โอเคโอเค
เสียงกินยานี่ใครมันเหรอ
อืม น่าจะใช่ เพราะว่าพี่กำลังผ่าตัด
อยู่ข้างๆเลยใช่ไหมมันอยู่ข้างไหมเดี๋ยวจะโดด
เห็นแล้วเห็นแล้ว ตาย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 
ตาย
เฮ้ย มี snipe อีก
หลบหลบหลบ
ไม่ไม่บันได
ฮะทนาย
snipe แถวนี้แถวนี้ได้ยินเสียงแถวแถวนี้
ยิงช่วยเมื่อกี้ ยิง ยิงช่วยยิงช่วย
โอเค
ตรงไหนอ่ะ
เหมือนเป็นอีเวนท์ที่บีบบังคับให้รอดอ่ะเพราะถ้าไม่รอดฟักทองจะหาย
ออกแล้วนะปวดเยี่ยว
เหมือนมีเหมือนมี
เหมือนมีนะมีมีมี
วิ่งเข้าไปแล้ว เอ็ม โฟร์
อยู่นี่อยู่นี่
น็อกหนึ่ง
ระวังนะ
โอ้โหตัวนี้ยิงไม่ได้ตัวนี้ตัวนี้ปืนรัว ผมสู้ไม่ได้ ตายตายตายหมด
โอเคสวย ขึ้นมาเหรอ ลงลง
ตายยังตายยัง
ยังยัง เอ้ยสองตัว
เสียงเอช
ชื่อจีน
โฟร์
ตรงนั้นแหละเนิร์ด มันอยู่อ๋อหนีเหรอ
หนีไปตัวหนึ่งข้างล่าง
โอ้โหเกาะห้าเกาะวอริเออร์ออนไลน์แล้วโอเคออกไปแล้วโอ้ว้าว ทรงนี้อย่างนั้นเหรอ บอดตรงกลางหายไปไหนวะข้างบนข้างบน
ตายไหม
ไม่ไม่
เห็นเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ซ้ายมาอีก ข้างบนนะเนิร์ดเจ็บหนักอยู่
มันไขแล้วมันไขแล้ว
ชาร์จเลยได้ไหม
ตายตายตาย
โซโล่ปะ
โซโล่
ขอ reload ก่อนแล้วกัน
เอ่อ กับปืนเหี้ยอะไรวะ ได้ไหม
ล้มไปหนึ่งล้มไปหนึ่งมีสองตัวเหมือนมาแล้วนะเหมือนขึ้นมาแล้ว ขึ้นไปบนด้านบนด้านบน มันจะเอา safe อย่างเดียวเลยว่ะ
ข้างบนข้างบน โดนไปเยอะมากอะแต่ไม่เป็นไรอะ อู้ ห้องน้ำห้องน้ำห้องน้ำ
ชั้นหนึ่งชั้นสอง
ผมโดนยิงหัว
เฮ้ย
ชั้นสองชั้นสอง ไม่ไหวก็ถอย
เฮ้ยสามตัว มีห้องน้ำกับห้องนี้
โอ้ปืนที่สู้ไม่ได้
โอ้โหแล้วพี่ก็รีบไป
ดัก
อยู่ฝั่งนี้ด้วยนะ
ผมทำอะไรไม่ได้แล้วพี่
ไม่เป็นไร ตายแล้วตัวหนึ่ง